ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ เราก็พอสรุปได้นะครับว่าภาวะอากาศเย็นในช่วงนี้เนี่ยกับมังคุดมีส่วนสำคัญในการที่จะไปช่วยให้มังคุดนั้นเกิดสภาวะความเครียดเมื่อเขามีความเครียดเขาก็จะเริ่มสั่งการเปลี่ยนแนวทางการเจริญเติบโตภายในของเขาจากการที่เจริญเติบโตทางลำต้นคือบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับคืออยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอย่างนี้ นี่คือมังคุดแต่ถ้ามันมีความเครียดขึ้นมา เขาก็จะเริ่มมีการสั่งการว่าเออเราใกล้จะตายแล้วนะอากาศมันเป็นแบบนี้เราจะต้องรีบขยายพันธุ์ เราจะต้องรีบออกดอก นั่นคือลักษณะของคำสั่งภายในจากสภาพอากาศแต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าอากาศขนาดนี้ คำสั่งภายในเนี่ยอยากให้ออกดอก แต่บางครั้งเขาไม่ออกก็เพราะว่า ความหนาวที่มันมากเกินไปกับการไม่ให้น้ำของพี่น้องเกษตรกรทั้งสองอย่างจะเป็นองค์ประกอบให้มีการสร้างตาอยู่ภายในแต่ตาจะไม่เคลื่อนออกมา ดังนั้นในการเพิ่มปริมาณตาดอกเดี๋ยวเราฟังกันในสาระในเช้าวันนี้ครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในทุกวันพุธในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราก็คือมังคุดและประเด็นของมังคุดวันนี้ก็คือ การจัดการที่จะทำให้มังคุดนั้นมีดอกโตมีผลโตเท่ากับว่ามีผลผลิตที่มีคุณภาพคือผลผลิตที่ มาตรฐาน พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากรณีของผลมังคุดที่จะเป็นผลขนาดโตได้นั้นเนี่ยเขาจะต้องมาจากดอกที่มีขนาดใหญ่ และดอกที่มีขนาดใหญ่ก็ต้องมาจากคุณภาพของใบที่ดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ย้อนกลับไปแต่ว่าประเด็นสาระในของเช้าวันนี้ก็คือการจัดการเพิ่มความสมบูรณ์ที่จะทำให้ดอกโตดอกใหญ่และทำให้ เป็นผลต่อเนื่องคือผลจะเป็นผลที่ค่อนข้างโตและเป็นผลที่เข้าสู่การตลาด ซึ่งเราก็จะสรุปให้เห็นเป็นประเด็นก่อนนะครับว่าดอกที่จะโตนั้นก็ต้องมาจากความสมบูรณ์ดินน้ำอาหารอากาศและธาตุที่สมบูรณ์ ใบเขาก็จะสมบูรณ์เมื่อใบสมบูรณ์ดอกก็จะโตและเป็นดอกเดี่ยวในกรณีที่เป็นดอกช่อตรงนั้นอาจจะเป็นความผิดพลาดในการจัดการน้ำคือถึงเวลาออกดอกแล้วไม่ออกดอกแล้วก็เลยกลายเป็นดอกช่อซึ่งก็จะกลายเป็นดอกขนาดเล็ก ประเด็นที่เราอยากจะอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก็คือเรื่องของการจัดการที่จะทำให้ดอกนั้น โตขึ้นมา เราจะสังเกตนะครับว่าโดยพฤติกรรมของมังคุดแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาออกดอกเขาต้องแตกใบอ่อน ดังนั้นให้เข้าใจครับว่ากรณีการแตกใบอ่อนนั้นเป็นพฤติกรรมของมังคุดที่เขา ได้ เรียนรู้โดยตัวเขาเองว่าถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนผลมังคุดจะไม่โตดีจะไม่มีคุณภาพจะขยายพันธุ์ไม่ได้จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างใบขึ้นมาดังนั้นเท่ากับว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยบำรุงทั้งดอกและทั้งใบให้มีความสมบูรณ์เพียงพอ นั่นคือประเด็นหลักที่ต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนดังนั้นการที่จะทำให้ดอกโตและผลโตก็ต้องมาจับปัจจัยพื้นฐานโครงสร้างหลัก ผมก็ย้ำแล้วนะครับว่าน้ำจะเป็นตัวนำพาหรือละลายธาตุอาหาร น้ำเหล่านี้ เราอาจจะใช้ระบบของการ จัดการตามที่ท่านได้ มีอยู่แต่ว่าให้เข้าใจว่า เขาต้องการน้ำในปริมาณที่ต่อเนื่อง ท่านที่เคยบังคับน้ำเว้นนานห้าวันเจ็ดวันก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นสามวันในบางพื้นที่อาจจะต้อง เร็วขึ้นมากว่านี้ ในกลุ่มปัจจัยตัวต่อมาก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นั้นเนื่องจากมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึก เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเช่นขี้ไก่ขี้ไข่นกกระทานะครับอันนี้เราเราก็คือขออนุญาตยกตัวอย่าง เราใส่ในลักษณะของการกระหว่านกระจาย ทั่วภายในทรงพุ่ม แล้วใช้น้ำเป็นตัวนำพา ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้เราต้องเข้าใจว่าปริมาณการใส่จะต้องเป็นห้าเท่าของ ปุ๋ยเคมีเช่นสมมติว่าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโล ปุ๋ยอินทรีย์อย่างน้อยก็ต้องอ่าห้ากิโลขึ้นไป นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใส่อยู่ประมาณ กระสอบ แล้วก็เป็นจำนวนมาก ประเด็นต่อมา ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ เวลาที่เราใส่ใส่เมื่อไหร่ จริงๆแล้วเราจะใส่หลังออกดอกแต่ณวันนี้เนี่ยเรา ก็จะมาใส่ระยะการพัฒนาผลและในจังหวะที่ใส่แล้ว เราจะใส่ก็คือหลังจาก มังคุด สลัดผลแล้วก็ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเทคนิค ในส่วนของปุ๋ยเคมี ในส่วนของปุ๋ยเคมีนั้นเราก็จะมีการใส่ตามสูตรต่างๆยกตัวอย่างเช่น ในระยะที่มังคุดออกดอก เราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ บวกกับยูเรียเพื่อไปเพิ่มไนโตรเจน หรือณเวลานี้เป็นผลขนาดเล็ก เราก็จะใช้สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ใน สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะมีของใครบ้างมีของคนเขียวมีฟูจิเทคนะครับหรือจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของในส่วนของเรือใบหรือปุ๋ยของคิวแมน อันนี้จะเป็นสูตรมาตรฐานของในส่วนการเร่งการพัฒนาผลแต่ถ้าในกรณีที่เป็น มังคุดอยู่ในระยะผลแล้วแตกใบอ่อนด้วย ทางเลือกของเราก็จะกลายเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรเสมอก็อย่างเช่นจะเป็นปุ๋ยกระต่ายสูตรสิบห้าฟูจิเทคนะครับปุ๋ยเรือใบ ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยชาลีปุ๋ยคิวแมนอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะเติมเข้าไปได้ ทีนี้ในด้านของ ธาตุอาหารในกลุ่มของธาตุอาหารที่เราควรจะเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มขนาดน้ำหนักคุณภาพก็จะประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า แล้วก็ในส่วนของเซอร์คอน ทั้งนี้เพื่อที่จะไปเพิ่มคุณภาพของผลเป็นกลุ่มจุลธาตุ นี่คือการให้ในส่วนของทางระบบรากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะเพิ่มความเข้าใจในเรื่องของเทคนิคการใส่ พี่น้องเกษตรกรครับ กรณีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ตอนมังคุดออกดอกเราก็ต้องมาใส่ตอนนี้คือมังคุดในระยะ สลัดผล เสร็จแล้ว หลายท่านบอกว่า ก่อนได้ไหมได้ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งแต่นี้ประเด็นที่ผมติงไว้ก็คือว่าถ้าอยู่ในระยะมังคุดสลัดผล เราไม่ควรให้น้ำเราไม่ควรใส่ปุ๋ย แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะต้องหยุดน้ำหยุดการพ่นปัจจัย ทีนี้ถ้าหลังจากที่เขาสลัดผลแล้วเราก็ใส่ได้เต็มที่ ในลักษณะของการใส่การหว่านกระจายเนื่องจากมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกนะครับเพราะฉะนั้นท่านหว่านกระจายได้ทั่วอย่างกรณีปุ๋ย อินทรีย์เนี่ยขี้ไก่เนี่ยส่วนใหญ่เราใส่เท่าไหร่ คือในหลักการเนี่ยเราจะใส่เป็นห้าเท่าของปุ๋ยเคมีผมยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเคมีในหนึ่งรอบปีเนี่ยนะครับเราใส่หกกิโล แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล่ะ เราก็ต้องใส่ถึงสามสิบกิโลกรัม ความต่างอยู่ตรงไหนคือปุ๋ยอินทรีย์เราใส่ครั้งเดียว เช่นขี้ไก่เนี่ยเราอาจจะใส่สามกระสอบสี่กระสอบห้ากระสอบต่อต้นส่วนปุ๋ยเคมีนั้นเราจะทยอยใส่เดือนละครั้ง นี่คือประเด็นที่ เป็นเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญต่อมา พี่น้องเกษตรกรครับ มันมีข้อมูลมี เทคนิคบางส่วนว่า เราจะต้องเก็บใบไว้ภายในทรงพุ่ม ผมมีงานวิจัยซึ่งยืนยันนะครับว่า ถ้าท่านลองเปรียบเทียบระหว่าง ใบมังคุดที่อยู่ในโคนต้นแล้วท่านใส่ปุ๋ยท่านใส่ขี้ไก่ท่านใส่ปุ๋ยใส่อะไรผลตอบสนอง หรือการพัฒนาผลจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าท่านลองนำเอาใบเหล่านั้น ไปวางกระจายอยู่นอกทรงพุ่มรอบทรงพุ่มด้านนอก เพื่อเป็นพื้นที่ป้องกันความร้อนความแห้งแล้งแล้วเราทำการหว่านภายใน จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยเคมีจะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมพวกทีเคซอย เราจะเห็นการพัฒนาการเจริญเติบโตของผลเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นอย่างดี ทั้งนี้เนื่องจากอะไรเรื่องจากกรณีที่เรามีการจัดการภายในทรงพุ่มให้โปร่งเนี่ยระบบรากเขาจะได้รับอากาศได้รับการกระตุ้นได้รับการ พัฒนาเขาจะดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ คือท่านที่จะเป็นเป็นเชิงอนุรักษ์ก็แล้วแต่นะครับในมุมนี้แต่เรามีงานวิจัยที่ยืนยันผลแล้วเปรียบเทียบกันว่าระหว่างโคนที่เต็มไปด้วยใบทึบ ไม่มีแสงแดดไม่มีอากาศ กับโคนที่โปร่งและมีการใช้ปัจจัยต่อเนื่องคือโปร่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องเตียนแบบ <laughs> ที่เราไปทำกันนะครับเราก็คือเป็นไปตามธรรมชาติ จะเห็นการพัฒนาผลที่ดีกว่านี่คือส่วนที่เราต้องเข้าใจทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วในด้านของเทคนิคการใส่ปุ๋ย กรณีการใส่ปุ๋ยส่วนใหญ่เราจะใส่เมื่อก่อนนี้เราใส่ครั้งเดียว อย่างเช่นอาสูตรบำรุงผล สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เราใส่ครั้งละหนึ่งกิโลหรือสองกิโลตามขนาดทรงพุ่มครั้งเดียวจบเลยปัจจุบันไม่ใช่นะครับ ในลักษณะของสิ่งที่เราต้องทราบคือธาตุอาหารในดินมันหมดไปเยอะเราอาจจะใส่ ในส่วนของวิธีการใส่ คือเราอาจจะใส่ ปุ๋ยหลักหนึ่งครั้งเช่นหนึ่งกิโล เราก็อาจจะต้องแบ่งเป็นอีกเดือนละครั้งเดือนละครั้งอย่างมังคุดสามเดือนก็สามครั้งเป็นครั้งละหนึ่งกิโลก็เป็นสามกิโลอย่างนี้จะได้ประโยชน์ต่อเนื่อง แต่ถ้าในส่วนของกรณีพืชอื่นๆล่ะ อย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยอาจจะมีสูตรพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกอันนี้เราจะไม่ไม่ทำให้เกิดการสับสน ก็คือสรุปก็คือปุ๋ยมังคุดเราใส่เดือนละครั้งแล้วสูตรล่ะ เราเริ่มได้ตั้งแต่สูตร ที่ผมแนะนำแล้วอย่างอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีเราก็เลือกใช้ได้นะครับกรณีที่เรามีผลผลิตไม่มาก หรือท่านอาจจะเลือกเอาในส่วนของกรณีหลังจากมังคุด ติดผลอ่อน มีการแตกใบอ่อนคู่กันเราก็ใช้สูตรเสมอ จะเป็นสูตรสิบห้าสูตรสิบหกสูตรสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นพอมังคุดผลโตขึ้นมาเราก็จะใช้สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า สิบห้า เก้า ยี่สิบ ถัดมา เมื่อเข้าสู่ระยะที่เดือนสุดท้ายอย่างเวลานี้เราจะมีมังคุดเก็บเกี่ยวในอยู่ในเดือนเมษาเราก็จะเปลี่ยนสูตรถ้าท่านต้องการที่จะให้มังคุดมีรสชาติที่ดีหวานแหลม เราก็จะเปลี่ยนสูตรมาเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นสูตรที่ไปเพิ่มคุณภาพเนื้อภายในรสชาติ หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่เกิดบังเอิญมีฝนตกชุก เราก็กังวลในเรื่องของอาการเนื้อแก้วยางไหล ในคำแนะนำในส่วนของเทคนิคการใช้ผมก็ให้แนะนำปรับสูตรมาเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด กับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ หรือนะครับ แต่ว่าวิธีการใส่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายช้าต้องการน้ำมากเพราะฉะนั้นเราจะใส่ในปริมาณที่มาก เช่นเราก็เก็บเกี่ยวเดือนหน้าวันนี้เราต้องใส่ในปริมาณที่มากแล้วในแนวทางในมุมมองหลังจากนั้นเราก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอซึ่งช่วงนี้ฝนก็ตกดีด้วยนะครับน้ำจะเป็นตัวทำละลาย นี่คือการปรับสูตรเพื่อให้มังคุด มีรสชาติที่ดี ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียนสองเดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดียิ่งธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับเราฟังสาระต่อจากช่วงที่หนึ่งได้เลยครับ เหตุผลต่อมาก็คือการที่จะไปช่วยลดความเสียหายจากอาการเนื้อแก้วยางหลังยางไหลยางตกในไส้เหลือง มีประเด็นต่อมาอีกครับกรณีที่มีคำแนะนำในเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียม อย่างเช่นกรณีการใช้ ตัวโดโลไมต์ ในเรื่องของการไปช่วยลดอาการความเสียหายจากอาการผลแตก คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าผลแตกก็คือผลแตกกลางลูกอันนั้นคือการชะงักการเจริญเติบโต เกิดจากการขาดน้ำขาดอาหารขาดความสมบูรณ์หลังจากพอนั้น พอเรามาให้เต็มที่เขาก็จะดันลูกแตกอันนั้นคือผลแตก ส่วนกรณีของ ยางตกในอันนั้นเป็นในเรื่องของท่อน้ำยางแตก ซึ่งท่อน้ำยางแตกในทางวิชาการเขาบอกว่าขาดโพแทสเซียมขาดแคลเซียม ท่านจะใส่ในส่วนของตัวปัจจัยทางดินเสริม ผมก็ยกยกตัวอย่างเช่นอ้าว ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตท่านใส่ได้ร่วมกับปุ๋ยบำรุงผลใส่ได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นกรณีในกลุ่มของ สารธรรมชาติอย่างเช่นโดโลไมต์ เราก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับใส่ในช่วงระยะก่อนใส่ปุ๋ยสักเจ็ดวัน ไม่ใช่หนึ่งเดือนนะครับไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะครับในส่วนของโดโลไมต์นั้นเขาอยู่ในมีความเป็นกลาง เราก็สามารถที่จะใส่แล้วก็ให้น้ำหลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงผลได้ก็ใส่ร่วมกันได้ หรือท่านจะใส่อย่างอื่นตามกระแสในโซเชียลปัจจุบันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ท่านใส่ได้อยู่แล้วแต่ประโยชน์ที่เราจะได้รับ ก็ต้องนานหน่อย ต้องช้านิด ถ้าท่านต้องการเร็วก็เลือกเอาในส่วนของตัว ธาตุอาหารที่ผลิตขึ้นมาในทางระบบรากก็อย่างเช่นในกลุ่มของ ที เค ซอยต่างๆ นี่คือประเด็นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยและเทคนิคการใส่ ในกรณีที่เรา จะเพิ่มประสิทธิภาพ ของการพัฒนา เราจะเพิ่มทางใบ เราต้องเข้าใจนะครับว่าขนาด ขนาดของ ผล ก็มาจากขนาดของใบ ทีนี้เราต้องการที่จะไปเติมตกแต่งทางใบ เราก็จะมีปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนสูง ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง เราอาจจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอบวกยูเรีย เช่นปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยเราอาจจะใส่สามขีดครึ่งกิโล เราก็ใส่ยูเรียไปสองขีด หรือจะเลือกสูตรอย่างเช่นไบโอเมอร์สามสิบ สิบสอง สิบสอง นะครับ หรือเราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอทางใบ อาหารเสริมครบสูตรครับ อาหารเสริมครบสูตรคือมีเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบลินัมอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เราเรียกว่าสูตรรวมเช่นไมโครมิกเอฟพวกเทรสนะครับ หรือจะเป็นตัวอิมิลิน จะเป็นในส่วนของตัวเทรนเนอร์กลุ่มปัจจัยธาตุอาหารต่างๆ เราใช้ได้ทั้งสิ้น อันนี้คือหลัก กรณีตรงนี้ให้เข้าใจว่า ถ้าต้องการมังคุดหูเขียว หูของมังคุดที่เป็นสีเขียว เกิดจากความหนาของเนื้อเยื่อ เกิดจากความสมบูรณ์ เกิดจากความไม่เครียด ถ้ามังคุดเครียด อดน้ำอดอาหาร เมื่อไหร่เขาจะขับเม็ดสีแดง ถ้าเขามีอาหารสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เขาจะขับเม็ดสีเขียว เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจครับว่านี่คือธรรมชาติของมังคุด ให้น้ำให้อาหารให้ปัจจัยเต็มที่ ถามว่าได้ประโยชน์ไหมในการพ่นไปที่ใบ ถ้าเป็นมังคุดที่เป็นใบยังเพสลาดต่ำลงมาถึงใบอ่อน ปัจจัยเหล่านี้สามารถที่จะเข้าได้ แต่ถ้าเป็นมังคุดใบแก่ ปัจจัยเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะเข้าสู่ ใบได้น้อยมากครับ เพราะเขามีไขหรือแวกนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ผลเนี่ยตรงตำแหน่งรอยต่อของขั้วผล เขาสามารถที่จะรับน้ำเข้าได้ ดังนั้นกรณีปัจจัยเชิงตรงนี้เราเชิงตกแต่ง ผมจึงอยากจะให้ท่านลงทุนและมีประโยชน์คือ ตั้งแต่ระยะผลอ่อนใบอ่อนไปจนกระทั่งถึงใบ เพสลาด แล้วก็ผลเป็นสีเขียว ปัจจัยทางใบเราก็เริ่มที่จะหยุดพักได้ เพื่อให้เราใช้ปัจจัยอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มความถี่ผลของ ถ้าเป็นใบก็จะอยู่ในระยะไม่เกิน หกสิบ วัน หลังนะครับ แต่ถ้าเป็นผลก็อยู่ในระยะประมาณ หกสิบ วันเช่นเดียวกัน ไปบวกกับดอกอีก สามสิบ วันก็เป็น เก้าสิบ วัน เป็นระยะที่เราจะเพิ่มคุณภาพทางใบ ให้เข้าใจนะครับว่าขนาด ความหนาก็คือไนโตรเจน ความแข็งแรงของเนื้อเยื่อก็คือแคลเซียม คุณภาพของสีเขียวก็คือ ความไม่เครียด ทีนี้ในความไม่เครียดเนี่ยมาจากธาตุอาหารเสริม หรือธาตุอาหารรองก็มีตัวหนึ่ง แต่มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าสารในกลุ่มของ Biostimulant เป็นสารที่จะไปลดความเครียดหรือสเตรสของพืช เขาก็จะไม่ขับเม็ดสีแดง มีอะไรอย่างเช่นอะโทนิก ไซฟามิน บี เค ทีโน หรือสารในกลุ่มที่เป็น amino acid ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นส่วนในการลดความเครียด ดังนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่เรา นำเสนอเป็นเชิงตกแต่ง เข้าใจนะครับว่าคำว่าตกแต่งก็คือหมายความว่าไปเสริมเติม แต่หลักสำคัญก็คือทางระบบราก ในเรื่องของการที่เราจะไปเร่งการพัฒนาของผล เนื่องจากมังคุดมีหลายรุ่น ในต้นเดียวกัน พี่น้องเกษตรกรท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ การพัฒนาของผลมังคุดการสุกแก่เขาก็จะเป็นไปตามกระบวนการ แต่อยากจะย้ำว่า ถ้าท่าน น้ำดีสม่ำเสมอ อาหารดีการสุกแก่ การเข้าสายเลือดจะเร็วขึ้น แค่อาจจะเพียงแค่ เก้าสิบสาม วัน แต่ถ้ามังคุดของเรา น้ำก็ไม่เต็มที่อาหารก็ไม่พอผลผลิตดก บางครั้งการพัฒนาการสุกแก่ก็จะต้องช้ายืดออกไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวัน จึงไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ ให้เข้าใจว่าการใช้ปัจจัยบำรุง โดยเฉพาะในช่วงของการส่งเสริมการเจริญเติบโต ผมย้ำนะครับว่าท่านต้องทำไปจนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยว ดังนั้นก็จะสรุปในช่วงท้ายนะครับว่ากรณีปุ๋ยของมังคุดนั้น ถ้าเป็นกรณีบำรุงดอกบำรุงใบพร้อมกันไปในตัว หรือบำรุงใบและผลอ่อนไปในตัว เราก็เลือกสูตรเสมอนะครับ จะเป็นในส่วนของสูตร สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก หรือ สิบเจ็ด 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 และเมื่อเข้าสู่ระยะของการพัฒนาผล เราก็อาจจะเลือกสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการคุณภาพรสชาตินะครับ ความหวาน หรือว่าในกรณีที่เราจะไปมีผลต่อการป้องกันเนื้อแก้วยางไหล เราก็เลือกสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด และ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่คือสาระของมังคุดทางอากาศในตอนที่ สิบห้า ในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ